ลิซ่ามาแล้วนะคะ เธอมาอัพ IG ค่ะ พร้อมกับคำคำนี้นะคะที่เธอโพสต์ลงไปค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคำที่ให้กำลังใจซะด้วยนะ โดยเธอค่ะก็เขียนว่า The show must go on นะคะ ที่แปลว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุดนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะไม่ว่าเธอค่ะจะเจออะไรนะคะ บลิ้งค์อย่างเราค่ะ ก็ขอยืนเคียงข้างเธอเสมอนะ เอ๊ะ มาโพสต์แบบนี้เนี่ย หลังจากที่หายไปนานนะคะ หรือว่าโซโล่ของเธอกำลังจะมาก็เป็นได้นะคะคุณผู้ชม คือก่อนหน้านี้ค่ะก็มีสื่อหลายแขนงเลยนะ แล้วก็นักวิจารณ์ค่ะ ของเกาหลีนะเขาออกมาพูดนะคะ เกี่ยวกับการ comeback นะคะในไตรมาสที่ 3 นู่นนี่นั่นคือมันเยอะมากๆค่ะ แอดก็ไม่อยากเอามาแปลนะ จนกระทั่งค่ะเมื่อกี้เนี่ยพอน้องลิซ่ามาโพสต์ปุ๊บ โอ้ใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะ หลังจากที่เธอเงียบหายไปนานนะ แล้วก็เป็นห่วงเธอมากๆค่ะ ที่เธอหายไปหลายวันนะคะอ่ะงั้นเอาข้อมูลนะคะที่เขาเคยพูดกันนะ เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ ก็เห็นมีคนนะคะไปถามค่ะ คนวงในของ YG ค่ะว่ามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโซโล่ของลิซ่าบ้างนะ ซึ่งเขาก็ตอบกลับมาค่ะ ประมาณว่ากำลังจะมานะ ประมาณเดือนนี้แหละ ไม่ก็จนถึงต้นเดือนหน้าค่ะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะอ่ะก็ให้รอกันได้เลยค่ะ ซึ่งบางสื่อค่ะก็เห็นมีเอาตารางนะแผนการออกอัลบั้มในไตรมาสที่ 2 แล้วก็ 3 ของปีนี้นะคะ 2021 ออกมานะคะ ของแกออนชาร์ตเอามาให้ดูค่ะ ซึ่งในนั้นก็เห็นเขียนนะคะโซโล่ของลิซ่าค่ะ น่าจะมาไม่เดือน 7 ก็เดือน 8 อะไรแบบนั้นนะคะ เอาละค่ะลิซ่าก็มาแล้วนะคะ แค่นี้ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆแล้วเนาะมาให้ใจชื้นนะคะ แค่นี้ค่ะก็มีกำลังใจนะคะที่จะรอต่อไปนะ ไม่ว่าน้องจะมาตอนไหนก็พร้อมค่ะ ก็ค่อยหายคิดถึงเธอหน่อยนะคะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วกันค่ะ เธอเพิ่งจะมาโพสต์นะคะไปเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะคะ ก็มาอัปเดตข่าวกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า